สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กิจพาทุกคนเข้าสวนนะครับพี่น้องก็มาสำรวจแหล่งอาหารของเฮานะพี่น้องเนาะสวนของเฮาก็เฮาลงมือเฮ็ดมาได้ก็ประมาณสองปีแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็จะมาเล่าถึงความเก่านะพี่น้องก่อนที่เฮาสิมาเฮ็ดโคกหนองนานะพี่น้องก็ เฮ็ดจังไดเฮาจังอยู่ได้นะครับในด้วยรายได้ที่บ่หลายนะพี่น้อง โคกหนองนานะครับเนาะการเริ่มต้นหรือว่าลงมือการเฮ็ดโคกหนองนานะพี่น้องแรกๆก็เฮาก็บ่มีอาหารนะพี่น้องบ่มีอาหารสิกินนะพี่น้องเพราะว่า โคกหนองนาเมื่อเฮาขุดดินขึ้นมาใหม่ๆนะพี่น้องเนาะเฮาก็ปลูกหยังบ่ทันได้นะพี่น้องเฮาก็ต้องมีน้ำนะพี่น้องก็มีน้ำครับสำหรับโคกหนองนาพี่น้องน้ำก็คือหัวใจหลักนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนาเฮาสิเพาะปลูกพืชแบบใดแบบใดนะครับก็ต้องอาศัยน้ำนะพี่น้อง ครับอย่างพืชพวกที่เห็นนะพี่น้องคือพวกพริกพวกมะเขือจังซี่ครับ ก็คือเฮาได้น้ำมาจากน้ำบาดาลนะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มีแหล่งน้ำธรรมชาติครับก็คือขุดบาดาลเจาะบาดาลนะพี่น้อง บ่อละ หลายเงินอยู่นะครับกว่าสิได้มาเป็นบ่อบาดาลนะพี่น้องลงทุนไปก็บ่น้อยนะครับ ก็ต้องมีเครื่องปั๊มนะพี่น้องการเฮ็ดโคกหนองนานะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ที่สนใจครับเนาะก็อยากแนะนำแนวทางแหน่จักน้อยหนึงนะพี่น้องเฮาก็ต้องอย่างน้อยเฮาก็ต้องมีเงินทุนนะครับการที่เฮาสิลงมือเฮ็ดโคกหนองนานะพี่น้องเนาะ ครับการที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆนะพี่น้องเฮาบ่มีแหล่งอาหารเฮาก็ต้องปลูกนะพี่น้อง ปลูกแนวอยู่แนวกินหรือแนวจำเป็นอย่างพวกพืชอายุสั้นนะพี่น้องเนาะคือพวกพริกพวกเขือแตงถั่วจังซี่นะพี่น้องเฮาปลูกไว้นะครับตามคันคูนะครับ เพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารลดค่าใช้จ่ายนะครับเนาะถึงเฮาสิบ่มีรายได้นะพี่น้องแต่ว่าค่าใช้จ่ายเฮาก็บ่มีบ่หลายคือกันนะครับเนาะเพราะว่าเฮาปลูกไว้นะพี่น้อง พวกบักหุ่ง พวกพริกนะครับสิ่งที่จำเป็นในครัวเรือนนะครับพี่น้อง เฮาต้องปลูกนะพี่น้องสำหรับผู้ที่สิลงมือเฮ็ดโคกหนองนาใหม่ๆนะพี่น้องเนาะบ่แม่นเฮาสิโหมปลูกพืช ที่มีอายุยาวพืชระยะยาวนะพี่น้องหรือว่าพืชหวังผลระยะยาวนะพี่น้องเนาะจะ กว่าเพิ่นสิให้ผลผลิตนะพี่น้องถึงสิยั่งยืนก็จริงนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลากว่าเพิ่นสิให้หมากให้ผลนะพี่น้องเนาะ ก็คือพวก ไม้ผลต่างๆนะพี่น้องพืชหนักต่างๆนะครับ คือแต่ก่อนที่เฮาสิไปถึงระดับนั้นนะพี่น้องเฮาก็ต้อง มีพวกนี้ก่อนนะครับเนาะความพืชพืชจำเป็นนะครับพืชจำเป็นที่เฮาสิใช้ประจำวันใช้ในครัวเรือนนะครับเนาะหรือถ้าเฮาปลูกหลายก็ขายได้นะครับพี่น้องอย่างพืชพวกนี้นะครับพืชอายุสั้นพวกนี้พี่น้องคือหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับการปลูกพืชพวกนี้ก็บ่แม่นพืชปลูกยากนะพี่น้องเนาะปลูกง่ายๆครับผม ครับการสั่งแหล่งอาหารไว้ใกล้ๆโตนะครับพี่น้องครับก็เฮาก็สามารถขายได้นะครับพี่น้องเพราะว่า พืชพวกนี้ทุกคนทุกครัวเรือนนะครับเนาะจำเป็นต้องใส่ต้องกินนะครับ พวกพืชพวกนี้นะครับเพราะว่าทุกคนต้องกินนะครับเนาะสามารถที่นำไปขายได้ถ้ามันหลายจน เหลือกินนะพี่น้องหรือแบ่งปันให้กับคนอื่นๆนะครับเนาะคนรอบโตคนใกล้โตนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้การตลาดนะพี่น้องการขายของนะครับเนาะก็ก็สิมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ สิมาบอกนะครับผม เริ่มอันดับแรกนะครับเนาะสมมุติว่าเฮาได้พริกหรือได้มะเขือมาหลายๆสิพี่น้องขายบ่เป็นสิครับเนาะเฮาก็แบ่งปันนะครับหรือว่าเพิ่นมีงานนะครับเนาะภายในหมู่บ้านนะครับมีงานเฮาก็เก็บไปซอยเพิ่นนะพี่น้องก็คือเอาไปวางหรือว่าเอาไปซอยเพิ่นครับ บ่เฮาก็บอกเพิ่นว่าเฮาบ่เอาตังค์บ่คิดตังค์เด้อมาซอยงานครับนี่ล่ะคือจุดเริ่มต้นของการขายนะพี่น้องการค้าขายนะครับเนาะ คนในงานหลายๆคนเขาก็สิเห็นว่าเฮามีสินค้าพวกนี้นะครับเนาะว่ามีพริกมีมะเขือหรือว่ามีถั่วนะพี่น้องเฮาเอาไปซอยนะครับเนาะคนก็สิเห็นว่าพอหลังจากงานเสร็จนะครับคนก็อาจสิฮู้เว้าต่อๆกันไปนะว่าบ้านนั้นมีสินค้าแบบนั้นเพิ่นมีพริกมีมะเขือหรือว่ามีปลานะครับเพิ่นมีขายเด้อก็สิคนก็สิเว้าต่อๆกันไปนะครับพี่น้องครับเพราะว่าบ้านเฮานะครับเนาะสังคมก็เห็นกัน แทบแบบทั่วถึงนะพี่น้องก็เห็นกันนะครับเนาะก็บางคนก็ ต้องการเขาก็สิไปซื้อนำไปซื้อครับนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการค้านะพี่น้องหลังจากนั้นนะครับเนาะเขาก็สิเว้าต่อๆกันไปครับการขายก็สิง่ายขึ้นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือเฮาเอาไป แบ่งปันหรือว่าไปแจกจ่ายนะพี่น้องเนาะเขาก็สิเห็นแล้วเขาก็สิเว้าต่อๆกันไปเฮาก็สิสามารถขายสินค้าพวกนี้ได้นะครับจากการปลูกเล็กๆน้อยๆกินภายในครัวเรือนนะครับพอเฮาขายได้เฮาก็สิขึ้นใจนะพี่น้องก็คือใจชื้นว่าซั่นเถาะมองง่ายๆก็คือใจชื้นนะครับเฮาก็สามารถสิ ขายสินค้าได้เฮาก็ปลูกขึ้นหลายๆเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นสินค้า จำหน่ายเพื่อเป็นการเสริมหรือสร้างรายได้หรือว่าเป็นรายได้หลักก็เป็นไปได้นะพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮามีหลายๆแล้วนะครับเนาะก็คือเพราะว่าสินค้าพวกนี้ก็ มีความจำเป็นในครัวเรือนอยู่แล้วนะครับพวกของกินนะครับเนาะพวกผักต่างๆนะพี่น้องเนาะครับหลังจากที่เฮาขายในหมู่บ้านนะพี่น้องถ้าเฮามีสินค้าหลายนะครับที่นี่ก็แม่ค้าครับเขาก็สิติดต่อมาเองเลยครับพี่น้องครับเฮาบ่ต้องไปยุ่งยากเพราะว่าเฮามีสินค้าอยู่แล้วนะครับถ้าเฮามีสินค้าแล้วก็ทุกคนเว้าต่อๆกันไปแม่ค้าเขาก็สิเข้ามารับซื้อเองนะครับพี่น้องครับแล้วก็มีอีกวิธีเนาะพี่น้องสิมาแนะนำกันครับก็คือเฮามีรถมอเตอร์ไซค์นะพี่น้องเนาะเฮามัดผักครับกำใส่เข่งใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ครับผมตื่นเช้ามาเฮาเข้าไปในหมู่บ้านเลยพี่น้องขับเข้าหมู่บ้านครับ ไปขายนำเสนอถึงบันไดเลื่อนบันไดเฮือน ของลูกค้านะพี่น้องอันนี้ก็เป็นการขายที่ง่ายที่สุดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮามีของสดๆนะครับไปนำเสนอถึงบันไดเฮือนนะพี่น้องทุกคนต้องซื้ออยู่แล้วนะครับพวกผักหอมผักชีหรือว่าใบผักบัวเสียบบวบบักแตงจังซี่เนาะพี่น้องเฮากำๆแล้วก็ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์เลาะขายเลยครับพี่น้องอันนี้ สามารถสิขายได้ดีเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาส่งตรงถึงลูกค้าเลยนะครับเนาะสำหรับผู้ที่กล้าแน่นะครับ แต่สำหรับผมนี่ก็คือแรกๆก็คือบ่กล้าขายนะครับ ก็คือขี้อายนะครับเนาะบ่คืออายขายนะครับ แต่ว่าพอนานๆเขานะครับเนาะขายได้เรื่อยๆนะครับก็รู้สึกว่าสิมีความสุขและม่วนครับม่วนกับการขายนะพี่น้องเนาะก็คือเขาไปขายในหมู่บ้านนะพี่น้องหรือว่าในตลาดนัดนะครับครับ เพราะว่าตลาดนัดนะครับทุกคนต้องเดินอยู่แล้วนะพี่น้องเฮาเอาสินค้าไปวางนะพี่น้องเนาะก็สามารถขายได้คือกันนะครับผม ในตลาดนัดนี่ก็เป็นแหล่งรวมชุมชนเนาะพี่น้องเนาะสินค้าทุกอย่างครับก็สิไปร่วมกันในหันนะพี่น้อง ก็มีผู้ใดมีผักมีหยังก็ไปร่วมกันขายนะพี่น้องนะก็มีความสุขอีกอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องมีความสุขครับได้พบปะพูดคุยนะครับเนาะ เจอความแปลกใหม่นะพี่น้องอันนี้ก็สิมีความสุขครับขายผักหรือว่าขายของตลาดนัดนะครับเนาะเพราะว่าผม รู้สึกว่ามันสิ มีความสุขนะครับ เรามีสินค้าไปขายพี่น้องแล้วก็ได้เงินพร้อมครับเราไปแลกเปลี่ยนครับเราอยากกินอื่นๆเขาก็แลกเปลี่ยนกับหมู่พวกนะครับครับนี่ก็บอกถึงสำหรับผู้ที่ มีสินค้านะพี่น้องเนาะก็คือเห็ดโคกหนองนาใหม่ๆนะพี่น้องมีแนว มาขายนะครับเนาะก็สามารถนำไปขายในหมู่บ้านหรือว่าเฮาสิเอาไปแจกจ่ายแบ่งปันเป็นการเริ่มต้นนะครับให้คนฮู้ว่าเฮามีสินค้านะพี่น้องหรือว่า ใส่ถ่ายมอเตอร์ไซค์เขาไปขายในหมู่บ้านเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องอายครับผมการค้าการขายนะครับเนาะมันเป็นอาชีพสุจริตพี่น้องสำหรับผู้ที่มือใหม่นะครับลงมือ การปลูกพืชหรือบ่ฮู้ว่าสิขายหม้องใดนะพี่น้องเนาะก็ลองเฮ็ดตามเทคนิคของผมนะครับเนาะเพราะว่าผมก็เคยผ่านมานะครับ การขายที่เรามีสินค้าหลายๆนะครับเนาะกินบ่หมดจังซี่ครับเราไปเก็บ เก็บไปขายก็ได้เงินค่ากับข้าวนะพี่น้องหรือว่าค่าใช้จ่ายนะครับผมครับสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องก็มาพูดคุยถึงการเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นที่ลงมือปลูกพืชปลูกผักนะครับก่อนเฮาสิเดินหน้าต่อไปครับเฮาต้องมีรายได้นะครับไปทุกมื้อนะครับเพราะว่าเฮาต้องกินต้องจ่ายทุกมื้อครับเฮาก็ต้องปลูกพืชพวกนี้ครับปลูกพืชอายุสั้นนะครับเนาะให้ผลผลิตเร็วๆนะครับเฮาก็สามารถสิขายได้สำหรับเทคนิคการขายก็แนะนำมาแล้วนะพี่น้องเนาะจังได๋ก็อย่าลืมเอาไปปรับใส่ครับผม เรื่องแบบนี้นะครับการค้าการขายบ่แม่นเรื่องยากนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับการนำเสนอนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะในการปลูกพืชนะครับพืชระยะสั้นหรือว่าระยะยาวนะพี่น้องแล้วก็เทคนิคการขายนะพี่น้องเนาะการเฮาสิมีสินค้าเฮาสิโปรโมทสินค้าแบบใดนะพี่น้องก็ง่ายๆนะครับพี่น้องตามที่ผมได้เล่ามานะครับเนาะก็อย่าลืมเอาไปปรับใส่กันครับผมครับเบิ่งคลิปนี้เราเกิดประโยชน์หรือว่ามีไอเดียจังใดแน่เนาะครับก็จะให้แนะนำหรือว่าติชมนะพี่น้องก็อยากให้คอมเมนต์นะครับมาบอกมาคุยกันนะครับว่าคลิปแนวใดนะครับเนาะจังสิถึกใจท่านผู้ชมนะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องช่องแจวบ้านเฮานะพี่น้องช่อง YouTube หรือว่าสิเป็น Facebook ครับผมก็สวนเกษตรจินดาทวีครับผม ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ่งจนจบคลิปครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ